ขอบคุณค่ะ ไป ผู้หญิงแบมือนะครับผู้หญิงให้แบมือ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร สุมนา
เดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะ
ชื่ออะไรครับ เอิด
ขอบคุณครับ ไป
ชื่ออะไรครับ พัทิต ปไหนนี่ปไหน
สงวนสิทธิ์ได้คนละหนึ่งรอบนะครับ
ปไหน ปหนึ่ง
ได้แล้ว หนึ่งรอบก็พอ
ได้หรือยังยังไม่ได้ไป ได้หรือยัง เอาไป
ขอบคุณครับ ป.2ไหนป.2มาตั้งแถวตรงนี้เหมือนเดิม
ชื่ออะไรครับ
ไถมาก่อน
ปไหนไป
โยนาว่าหันให้เข้าโยนาคือเก่าตีล่ะ
ปไหน
อ้าวรับเลยป.2อ้าว
นี่ปไหนนี่ปไหนปไหนปสองโรงเรียน สูง
ผู้หญิงแบมือไว้แบมือไว้ แบมือขอบคุณค่ะดีมาก
ชื่ออะไรครับ ฮะมปสองแบม
แบมือแบมือ ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรคะ ฮะ เด็กหญิง
ไม่ใช่คนเมื่อกี้มารับใหม่นะครับคนละคนกัน <laughs> ฝาแฝด ขอบคุณค่ะ
ครับชื่ออะไรคะ นิดา
เดี๋ยว ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรครับ หนูนา
แบมือแบมือสองมือ ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรคะ ฮะ เรียน ปไหนปไหนปไหน นี่ใบอะไร ใบ20ป่ะ โอเค กุศล ชื่ออะไรครับ เติ้ล ชื่ออะไรครับ ดอย กอย
ขอบคุณครับโอ้ยไม่สวย อ่ะป.3 ป.3 จากตรงนั้นเลยเดินมาเลยเดินมาเลยลูก ไม่ต้องมาตั้งแถวตรงนี้
ชื่ออะไรครับ ตา
ขอบคุณค่ะไหว้สวยๆสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะก่อน แบมือ
เอาไหม
ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ อ๋อ
ขอบคุณค่ะเดินเข้าไปสวัสดีก่อนนมัสการค่ะ
ชื่ออะไรคะ เบน มิ้น มิ้นได้ไหม
ขอบคุณค่ะ มิ้นค่ะเนาะ
ชื่ออะไรครับ น้ำหวาน
ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรครับ เปิ้ล
ก่อนรับนะครับไหว้สวยๆก่อน แล้วเมื่อได้รับขนมกับทุนการศึกษาก็ไหว้สวยๆอีกหนึ่งรอบ
ฮะ ตาตื่น
ขอบคุณครับ สวัสดีครับก่อน นมัสการครับ บ่อยากได้ก็จะมาหยัดเหยียดให้อยู่นะ <laughs> เป็นปมจนใหญ่เลยได้นี่บ่อยากได้ยังเอาให้อยู่ สวัสดีครับ
สีเหลือง สีเหลือง
ขอบคุณครับ
คุณตานั่งนี่ตาคุณตาคุณตานั่งตานั่งนี่ตานั่งนี่เลยจะได้เป็น นั่งตรงนี้ตรงนี้เลย
ส้มแบมือ
ชื่ออะไรครับ ส้ม เกี่ยวไหม เกี่ยวไหม เกี่ยวหรือเปล่า
ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรครับ ฮะ ไอเตย
ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรครับ ฮะ สาม สี่ไม่ได้เนาะสามอย่างเดียว
ป .4 5 6 เตรียมนะครับ ไม่ต้องให้บอกเนาะว่าต้องทำยังไงบ้าง เห็นตัวอย่างมาหลายชั้นแล้ว
ชื่ออะไรครับ เบน ชื่ออะไรคะ ฮะ ผมอิ๋มผมอิง ผมอิ๋มปอไหนปสาม
ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรคะ
นับตังค์ไหวสวย
กัปตัน ครับนับตังค์ นับได้กี่ร้อยกี่ร้อยบันนี้นับกี่ร้อยบันนี้ นับมาได้กี่ร้อยบันนี้ นับมาได้กี่ร้อยบันนี้ นับตังค์ได้นับได้เท่าไหร่วันนี้ ไม่ได้ ไม่ได้น้องพ่อเอาน้องพ่อให้ไปก่อนนะนับได้จะนับได้นะต่อไปให้ไปถึงหมื่นเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้สาธุสาธุ อนุบาลไหนนี่อนุบาลไหนนี่6 เดือน
ป.4 ทั้งหมดยืน เดี๋ยวต่อจากนี้เลย
ปไหนป.4 นี่กี่คนป.4 18 คน สาธุ